สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มา ฝึกนกอีกแล้วนะครับหลังจากที่โอ้ฝนตกครับพี่น้องครับ ฝนตกไล่ผมมาเรื่อยๆครับผมตอนแรกก็จะใส่แถวๆบ้านนะครับ ทีนี้ไล่มาเรื่อยๆจนถึงเขตอุดรครับพี่น้องครับไม่เคยมาเลยนะครับเนี่ย นะเห็น ทางก็เลยแวะเข้ามานะครับตรงนี้แต่ผม เคยผ่านอยู่ครับมาเคยมาต่อกับทีมงานอยู่แต่ว่ายังไม่ลงมาลึกขนาดนี้นะครับวันนี้แบบคนเยอะนะครับคนทำอ่าเนี่ยครับทำไร่อย่างเงี้ยนะครับผม นะก็เลยขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม อ่าจนเจอทางเข้ามาตรงโคกตรงดอนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาครับยังพอมีเวลานะครับใส่นกเสร็จพอดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงนะครับสี่สิบหกนาทีนะครับผมสี่โมงสี่สิบหก นะครับก็ เอานกใหม่นะครับมาไล่เหมือนเดิมมาดูอ่านั่นด้วยครับมาดู หมายด้วยครับพี่น้องครับนะหมายเหมาะอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าขัน นะครับตอนนี้ก็ เงียบอยู่นะครับเพราะว่าฝนเพิ่งนั่นไปนะเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะ นะครับผมก็ไม่กล้าติดไมค์แล้วครับทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนนะครับยังลงปล่อยๆอยู่นะครับตอนนี้เป็นฝอยนะครับ อ่าผมก็เลยแบบ อ้าวไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ถือว่า เอานกใหม่มาไล่นะครับอรอดูแล้วกันครับผมจะเป็นอย่างไรวันนี้นะครับ ครับตอนนี้นกป่าก็ยังไม่ขึ้นมานะครับได้ยินแต่ นู่นนะครับพี่น้องครับอยู่ข้างล่างนะครับ น่าจะเป็นห้วยมั้งครับข้างล่างนะ นะครับเพราะว่ามันมีพวกกอไผ่อะไร เรียงเป็นทิวเลยครับผมเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อวานเนี่ยนะ เหมือนผมไปต่อเมื่อวานเนี่ยนะ ครับนู่นนะครับตรงนู้นเลยนกอยู่ตรงนู้นหมดเลยนะครับตอนนี้ นะนกยังไม่ขึ้นมาโคกครับ วันนี้ผมเอามาสองตัวนะพี่น้องเอามาสองตัวครับ นกเอาเจ้าส่งท้ายนะครับมานะครับกับเจ้าทางพาดนะครับ <laughs> เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีครับนะ ผมก็เลยเอาออกสองตัวนะครับเอาเป็นตัว ยืนพื้นไว้ก่อนสักหนึ่งตัว นะครับส่วนเจ้าทางพาดนั้นก็ ออกเป็นครั้งที่สามครับพี่น้องครับหลังจากครั้งที่สองนั้นตกพลาดไป นะครับวันนี้ยังไงไม่ทราบนะเพราะว่า ผมมาหมายใหม่เลยนะครับคือไม่เคยมาเลยนะครับไม่เคยได้เห็นได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนจุดไหน ก็มาได้ยินได้ฟังวันนี้แหละ นะครับนู่นนะครับนก อยู่ข้างล่างเลยขัน เรียกใส่กันคูใส่กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาหรือเปล่า นะครับเจ้าทางพาดผมใส่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ อยู่กลางดอนเลย ต้นเดียวๆ <laughs> ก็เสียวครับพี่น้องครับไม่กล้านะเอามาสองตัว นะครับส่วนเจ้าส่งท้ายครับนี่แหละครับใส่ในดอนนี่แหละ นะครับก็พยายามจดจดจ้องจ้องอยู่ครับช่วงนี้ อันตราย แต่ยังไม่มีนกขันครับตอนนี้ เงียบอยู่ เอาโอเคครับเผื่อมันขึ้นมาครับรอขึ้นมาครับเพราะข้างหลังผมก็เป็นป่ายาง นะครับ นี่ ก็มายืนไว้ตรงนี้นะครับผมกันไว้นะครับ <laughs> ยืนกันนกนะครับให้มันลงกินนี่นะให้ไปลงกินฝั่งนู้นนะครับฝั่งนกนู้น ครับ อ๋อ อ่ะโอเคยังไงก็ รอดูครับยังไม่ได้เจอตัวแบบ นั่นเลยนะครับจำจำอะไรเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงครูจากกันฝั่งนู้นยังไม่ได้ฟังเลยว่านกยังไงเสียงอะไรยังไงกิกกุกมีคาลมไหม นะครับถ้าวันนี้ถ้า ไอ้นั่นก็คงจะได้ยินนะครับผมถ้า คิดว่าจะได้ฟังแบบ <laughs> ถ้ามากันให้ผมฟังเนาะ อ่าไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะครับเอายังไงเดี๋ยวรอดูครับ ครับเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับวันนี้ นะ มาไม่รู้จักที่ครับบริเวณก็สวยอยู่ครับพี่น้องครับ แต่นกนู่นนะครับอยู่ตามห้วยแน่ๆเลยนก ทิวห้วยนะครับนก ได้ยินตรงนู้นนกน่าจะนอนตรงนู้นกอไผ่เยอะมากครับตรงนู้น ครับก็เนี่ยครับโดน ฝนนะครับไล่มา <laughs> เดามาเรื่อยๆนะครับผม นะผ่านมา ก็ยังไงก็ไม่ ใส่ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ค่ำแล้วด้วยแล้วก็ ต้องบังคับนะครับ <laughs> วันนี้เอาเจ้าทางพาดนะต้องพาดตรงนี้นะครับ ส่วนเจ้าน้ำพองนะครับอยู่ในดอนนี่แหละพี่น้องครับ เงียบไปหมดแล้วครับนก นะไม่มีสักตัวครับนก มันฝนครับฝนแล้วมันครึ้มไปเลยครับนี่ ฝนตกแล้วก็ครึ้มไปเลยนะครับ ก็เลยเอาเจ้า ทางพาดนะครับมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า กลัวอันตรายครับไม่ทราบเหมือนกันนะแถวนี้มีเจ้าถิ่นหรือเปล่านี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่น้อง <laughs> เขาเลยต้องเซฟไว้ก่อน นะครับใส่ โล่งๆไว้ก่อนนะถือว่ามาฟังถิ่นนก นะครับ เผื่อได้มา แก้มือใหม่ไม้นี้นะครับ ยังจังจับจุดนกไม่ได้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนบ้างนะครับแต่ที่แน่ข้างล่างนู่นแหละครับมี แต่ข้างบนนี้ไม่มี ครับอ้าว ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามนะครับของเจ้า ทางพาดนะครับนี่ต้น เดี่ยวๆโล่งๆนะครับผม <laughs> จะได้สบายใจครับเพราะว่ามาสองตัว อ่ะเมื่อกี้ก็ไปเฝ้าอยู่ตรงนู้นเลยนะครับเฝ้าตรง เจ้าอ่าส่งท้าย อ่ะเพราะว่าอยู่ตรง อ่า โคกเนาะ นะครับ ยังไม่มีตัวมาเข้าแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เอาขออนุญาตครับผมขออนุญาต เอานกลงก่อนนะครับ ครับก็อีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> เจ้าส่งท้าย อ่าครับไม่มีนกเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ เสียดาย นะครับนกใส่ไม่โดนจุดด้วยมั้งครับนกเพราะว่า ถิ่นใหม่เนาะเราก็ไม่เคยมา ครับไม่รู้ว่านกอยู่จุดไหนบ้าง ฝั่งนี้ไม่มีนกเลยครับพี่น้องครับ อยู่ห้วยอย่างเดียวเลยจริงๆบริเวณดูครับ บริเวณเหมาะมากนะพี่น้องครับ หมอที่จะแบบมีนกมีอะไรเดี๋ยวถ้าแดดนะผมว่า น่าจะมีนะครับน่าจะมี ครับผมก็เลยเอาเจ้า ส่งท้ายครับเนี่ยใส่ ครับตรงนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับคอนนี่นะครับผม เพราะว่าต้นมันไม่หนาครับห่างๆ นะครับ ตรงนี้ เอาโอเคครับก็ คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ฝนเป็นเหตุครับวันนี้ทำให้ผม ดันด้นมาที่ไม่รู้จักที่มั่วๆ <laughs> แถมไม่ได้ยินนกอีกต่างหากว่าอยู่จุดไหนนะครับวันนี้ ได้เห็นแต่หมายว่าไม้มันเหมาะนะครับ ได้ ดูหมายแต่ว่าไม่รู้จุดนกก็เหมือนเดิมครับมาใหม่ก็ เริ่มต้นใหม่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะเอาโอเคครับก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับไปก่อนครับเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ออกฝึกนกครับ สวัสดีครับ